ช่วงนี้สนับสนุนโดย Acer Iconia Tab ดับเบิลยู ห้าร้อย
Honda Scoopy i ใหม่ Fun Unlimited ออกลายซ่า กลับเข้าสู่ช่วง Click Showcase นะคะ ช่วงที่โบวี่จะนำสาระน่ารู้แล้วก็สนุกสนุกเกี่ยวกับ IT และก็ technology มาฝากนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ โลกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะปรวนแปรอย่างหนักเลยแหละค่ะ เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นมามากมายนะคะ อย่างที่เห็นกันได้ชัดๆเลยเนี่ยก็ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แล้วก็ผลกระทบไปประเทศอื่นๆ ทั่วโลกอีกเยอะแยะเลยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ค่ะโบวี่จะพาคุณไปรู้จักกับ technology การเตือนภัยค่ะ เพื่อที่คุณนะคะจะได้ทราบแล้วก็สามารถป้องกันตัวเองจากภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปได้นะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ปัจจุบันได้มีองค์กรมากมายที่ตั้งขึ้นเพื่อรับมือกับภัยธรรมชาติ อย่างเช่น มูลนิธิป้องกันภัยพิบัติแห่งเอเชีย หรือ Asia Disaster Preparedness Center ด้วยการนำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาช่วยประสานการเชื่อมต่อ และส่งข้อมูลระหว่างประเทศสมาชิกทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศ ซึ่งการประสานงานของศูนย์จะรับและประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และงานวิจัยด้านสภาพภูมิศาสตร์ หรือ Weather Research and Forecasting ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเตือนภัยล่วงหน้า และสามารถส่งข้อมูลไปยังประเทศสมาชิกได้ภายในเวลาเพียง หก นาทีเท่านั้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่า technology เนี่ยสามารถทำให้เรารับมือกับภัยธรรมชาติได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และก็ไม่ใช่เท่านี้นะคะ ยังมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ technology นาโนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังได้รับความนิยมแล้วก็ถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ ด้านนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการเตือนภัยด้วยค่ะ technology นาโนในด้านของการเตือนภัย หรือการคาดการณ์พยากรณ์ล่วงหน้าเกี่ยวกับภัยพิบัตินั้นๆ ซึ่งปัจจุบันได้รับการพัฒนาไปอย่างมากทำให้สามารถเตือนภัยก่อนจะเกิดเหตุการณ์จริงได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นระยะเวลาการเตือนภัยก็ยังอยู่ในช่วงแคบ และการสื่อสารยังไม่ค่อยทั่วถึงเท่าที่ควรทำให้ผลกระทบจึงยังเกิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเกิดภัยพิบัติขั้นร้ายแรงในประเทศที่มีการสื่อสารไม่ทั่วถึง อีกทั้งยังมีการนำ technology นาโนมาใช้ในการพัฒนาฝาบ้านชนิดพิเศษ ที่มีอนุภาคนาโนโพลิเมอร์ผสมอยู่ภายใน พร้อมกับเทคนิคการติดแถบ อาร์ เอฟ ไอ ดี สำหรับการระบุตำแหน่ง เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบ้าน อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาหรือว่าสิ่งผิดปกติกับตัวอาคารบ้านนี่นะคะ เจ้าเครือข่ายเซ็นเซอร์อัจฉริยะเนี่ยก็จะส่งสัญญาณเตือนภัยออกมาค่ะทำให้คนที่อยู่ภายในบ้านนะคะ สามารถอพยพออกไปได้ทันค่ะ และก็ไม่ใช่แค่ที่ต่างประเทศเท่านั้นนะคะ ที่เมืองไทยเราค่ะ ก็ได้มีการพัฒนา technology เพื่อรับมือกับภัยพิบัติอย่างน้ำท่วมนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังส่งผลกระทบกับพี่น้องชาวใต้อย่างมากเลยแหละค่ะ ส่วนจะเป็น technology อะไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยมีดาวเทียมใหม่เพิ่มอีกหนึ่งดวง เพื่อสำรวจทรัพยากรการเกษตร และเตือนภัยพิบัติแล้วนะคะ ซึ่งแม้จะเป็นน้องเล็กในวงการ แต่ประสิทธิภาพและความคล่องตัวนั้น นับว่าเป็นความหวังในการแก้ไขสถานการณ์ในปัจจุบันได้อย่างฉับพลันทันใดทีเดียวละค่ะ โดยดาวเทียมนี้มีชื่อว่า เอส เอ็ม เอ็ม เอส หรือ Small Multi-Mission Satellite ซึ่งเป็นดาวเทียมเล็กที่มีขีดความสามารถหลากหลายค่ะ ซึ่งเจ้า เอส เอ็ม เอ็ม เอส นี้นะคะ จะรับสัญญาณภาพแบบ Real Time หรือชั่วขณะเวลาเดียวกันค่ะ เป็นดาวเทียมที่มีความแตกต่างจากดวงอื่น เพราะมีวิถีโคจรใกล้ผิวโลก โดยอยู่สูงเหนือพื้นดินแค่ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้ได้ข้อมูลภาพการเปลี่ยนแปลงพื้นดินที่ครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ ข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยสามารถนำมาบันทึกแล้วก็แปลผลเพื่อไปใช้ประโยชน์ได้หลายทางนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวเทียมเนี่ยยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งนั่นก็คือสามารถเอียงถ่ายภาพสามมิติได้ค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยค่ะกับงานด้านชลประทานนะคะ เพราะว่าแทนที่จะได้เห็นแค่ภาพจากมุมสูงนะคะ เราก็สามารถเห็นภาพจากมุมอื่นๆได้ค่ะทำให้เห็นความสูงของน้ำหรือว่าการเคลื่อนตัวของก้อนน้ำนะคะทำให้คาดการณ์ได้ว่าจะเกิดน้ำท่วมที่ไหนเมื่อไหร่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ technology การเตือนภัยในปัจจุบันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมนุษย์เรายังไม่สามารถที่จะยับยั้งภัยธรรมชาติได้นะคะ แต่ว่าการที่ได้รู้ล่วงหน้าเนี่ยก็ทำให้เราสามารถเตรียมตัวแล้วก็ลดความเสียหายทางด้านชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินไปได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้านะคะ Click Fun คุยมันๆกับดารานักร้องนักแสดงค่ะ วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญจะเป็นใครอดใจรอสักครู่เดียวนะคะ Techno Society
สวัสดีค่ะจินจี้ปาริดาจงใจพระค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่วงเวลาของ Techno Society นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของ notebook ช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากๆนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือแท็บเล็ตนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามาแรงไม่แพ้กันเลยนะคะ
Inside, 'twas a
สำหรับแท็บเล็ตนะคะจริงแล้วเขาเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะสำหรับพกพาขนาดเล็กนะคะ ที่ก็สามารถจะเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้เลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการระบบใช้งานของเขานั้นก็จะเป็นแบบสัมผัสอ่าสัมผัสอย่างเดียวเลยนะคะเป็นหลักเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็รวมไปถึงสมัยนี้เนี่ยแท็บเล็ตเนี่ยถือว่ากำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์ style ของคนนะคะในทุกๆด้านกันเลยทีเดียวนะคะอย่างเจ้า Acer Iconia Tab เอ ห้าร้อย ค่ะ
You got me hypnotized, so
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการทำงานนะคะก็สามารถที่จะพกแท็บเล็ตของเราเนี่ยออกไปทำงานได้อย่างสบายๆเลยเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาก็เป็นลักษณะที่เบานะคะแล้วก็บางบางกว่า notebook อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือใช้งานกันได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวละค่ะ อยากจะใช้ที่ไหนก็ใช้กันได้เลยนะคะ และที่สำคัญยังสามารถที่จะเปิด Microsoft Office ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานได้ทุกที่เลยล่ะค่ะ
Breath when I look at
ส่วนเรื่องของระบบปฏิบัติการล่าสุดนะคะของแท็บเล็ตนะคะก็คือ Android สามจุดศูนย์ Honeycomb ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่ออกมาเป็นการรองรับระบบ Multi Touch โดยเฉพาะกันเลยทีเดียวนะคะ และก็รวมไปถึงสำหรับใครนะคะที่ชอบเรื่องราวของแอปพลิเคชันนะคะก็ยังคงสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเก๋ๆฟรีเขาบอกเลยนะคะว่าฟรีได้ใน Android Market ค่ะ
Has it ever crossed
แท็บเล็ตในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ยังคงรองรับ Flash สิบจุดหนึ่ง ค่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ยเปิดหน้าเว็บได้ทุกๆเว็บกันเลย รวมไปถึงยังสามารถจะดูวิดีโอบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้อย่างหนำใจด้วยแหละนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ยังมีการพัฒนาไปถึงกับการมีกล้องด้านหน้า และก็ด้านหลังค่ะสำหรับวิดีโอแชทกับเพื่อนๆนะคะเรียกได้ว่าถูกใจสาวกชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างแน่นอนค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าแท็บเล็ตนะคะเพียงเครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้คุณเนี่ยนะคะใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ยังมีสีสันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนิจี้ขอตัวไปเล่นแท็บเล็ตเครื่องโปรดก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าก็แล้วกันนะคะ
Wanna look at you.